ไม่เก่งอยู่เลยนานแล้วนี่ นะ
อย่าเพลงใหญ่
มันทำปลอมเนี่ยมันทำเงี้ย
เอ๊ะ อ่า กี่ที่อ่ะ
แล้วชาวบ้านมัน
พี่หลวงไปถอนหมดเลยเหรอ
ไม่มันสิบกว่าที่นี่มันทำ มันทำแบบมันก็อย่างนั้นนะชาวบ้านนะแม่อ่า
แล้วเป็นไงมันหลวมเหรอ
มันมีละสวดมนต์แม่งที่นี่ให้ เอ่อให้พรก็หาแม่งหรือพัดบังอยู่แม่งก็จะอย่างเงี้ยแล้วแล้วไอ้
แล้วจะหลุดอ่ะ
มันไม่สูญญากาศเนี่ยหลวงพี่อ้าวเหรอหลวงพ่อองค์เก่า
อ่าที่จะไปหาคือ
เหรอ
มา
เป็นไร
ก็ตาย ปุ๊บก็แกป่วย
อืมแล้ว
มะเร็งในกระดูกอ่ะ นี่เขา
ใช้กำลัง
อายแล้วจำได้แล้วหันหลังเลยป่ะ
อย่างนี้
จำได้หันหลังเลย
อยู่ที่มันมองเลย
นี่สมเด็จนะพี่
ไปมาทำบุญทำบุญใช่ไหมได้ร่วมบุญ
โอ้ไว้เกตุมที่เขาทำบุญเขาขอจังเลยอ่ะ
ทำในเนื้อละเอียดอีกนะ
จ้ะ
กินเยอะไง
อ่า
ก็แล้วไหนมันก็เศรษฐกิจบ้านนอก เมื่อวานไปแล้วพี่
อุ้ยตายแล้วมึงโอ้
เมื่อวานไปงานศพก็คนก็ไม่ไม่มีตังค์นะ
ย วันนั้นพี่สาว ไอ้หนูเข้ามาให้หูครึ่งเลย
เพลงมีผ้าเช็ดปากมาน้ำลาย
ไปเอาเก็บไว้เออเอาถังไปให้แม่เขาทำบุญกัน นะไปรวมมากองเติมน้ำใส่
หลวงพี่อะไร
ห้องส้วมกอดก่อนวะเก่า
ต้ ต้นใคร
ส้วมพระสมัยก่อน
โอ้แล้วจะเดินไปไง
เอาสมัยก่อนนะ
อ๋อน้ำมันท่วมนะ
นี่ไปด้วยเดี๋ยวไปทำบุญ
เขาก็ทำถ่ายลงข้างล่าง
สั่งอะไรไป
น้ำมันท่วมนะ
เฉยๆ สมัยก่อนก็
ตอนนี้เลิกใช้
ไปทำบุญ
สมัยก่อนก็มีสะพานไง
ให้แม่ใหญ่เขาให้ใครตาเตอ
อืม
เห็นไหมเดี๋ยวร่วม
นี่อีกเป็นห่วง
อ๋อมันต้องระดับ
ร่วมถ่ายลงเรือ
รู้เนี่ย
ระดับเดียวกัน
ธรรมชาติเฉยๆ
นะ
ไม่มีความหายไม่มีอะไร
ไปกินในรถไปลูกเออเดี๋ยวไป
เดี๋ยวไปทำบุญนะ
น้องจ๋า
ไปถามใหม่ดิ
อันนี้มันไม่มีของเรา
ทงเทง
อืม
เดี๋ยวไปทำข้างนอกมั้ง
ทงเทง
ได้ใช้น้ำลายได้
เฮ้ยพระใช้กำไรเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอก
ทงเทง ทงเทงจ๋า
บอกอาจารย์ขอทีวีให้เพลงเล่น
ทงเทง
ให้หน่อย
ทงเทงเจ้าขา
อย่างไรเด็กก็พอ
เทงจ๋า
อ่า
เทงจ๋า
นู่นไปดูนกพูดได้นู่น
นี่ของย่า นี่ไปให้พระป๋องนะ
เทงจ๋า
ถวายพระป๋องเดี๋ยวก็ไปซื้อใหม่ พระป๋องบอกแปดห้าไปหาที่ไหนมีไม่รู้ ถูกเขามีคนจัดการแล้วไม่จัดการเอง นิมนต์ท่านไปอยู่ท่านบอกไม่เอา เยอะ เมื่อก่อนเขาชวนมาทีแล้วไอ้ที่เขาเผาไง เขาไปเที่ยวมาแล้วเดินบ่อย มามากันอยู่
รีบไปไหนอะ
เร็วไปให้แม่ไปให้แม่ก่อน
รีบไปไหนลูก
ไปให้แม่ก่อนร้อนเร็ว
จะไปไหนอะ สวัสดีอ่ะ
จะดูแม่
แม่งบ้า
ยาออก
กินพระได้ไง
เลื่อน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  อ๋อ
เพลงทุบทุบหลังมาเลยป่ะ จะล้อเล่น
<laughs>